คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
มาคุณผู้ชมก็กราบสวัสดีในตอนรับเข้าสู่ช่อง Baby Hot Spin อีกเช่นเคยวันนี้เราอยู่กับสาวถ้ำดูทุนวันนี้คุณผู้ชม 28,000มึงหาว่ากูแปลก เย็ดโด ยิ่งเล่นยิ่งเอาทุนมาเยอะว่ะเกมนี้แม่งครั้งที่แล้ว มันเจ็บใจเจ็บจี๊ดเหลือเกินคุณผู้ชมเอาทุนมา10,000แม่ง กดตั้งนานเกือบ20 นาทีแม่งได้แค่1,000 โอ้กำไร1,000เอาทุนมา10,000คิดสภาพ วันนี้เปิดเหมือนเดิมเลยคุณผู้ชมสำหรับเบ็ดร้อยยาวๆเลยแล้วกันนะ คิดสภาพ ผมแม่งแบบถอจัดอะเล่นเกมนี้ที่ไร แต่อยากเห็นแบบ ภาพที่มันแตกโหดๆเหมือนสมัยก่อนคุณผู้ชม คิดถึงช่วงเวลานั้นเหลือเกินนะขอจัดหน่อยแล้วกันเพราะว่าเกมนี้ก็เป็นเกมที่พี่เหมียวชอบเล่นอยู่เหมือนกันเป็นเกมโปรด อีกเกมหนึ่งเลยก็ว่าได้แทบจะเป็นเกมหลักเลยนะในช่วง ก่อนหน้านี้นะ จะมีช่วงหนึ่งที่เป็นเมตาที่ได้รับความนิยมมากเกมเนี้ย ก็เคยทำแตกแสนได้ด้วยแต่ว่าโอ้มันนานมาแล้วอะ ปีที่แล้วอะโอ้ นานมาก หลังจากนั้นมัน rate มัน drop ลงไปเยอะมากอยู่เหมือนกันนะไม่ว่าจะเป็นพวกไอ้หน้าเขียวหน้าฟ้า หน้าชมพูอะไรเงี้ยคือมันค่อนข้างที่จะต่อ combo ลำบากอยู่เหมือนกันนะ แต่ก็ช่างมันนะเรา หวังแค่เข้าใน free game คูณเยอะๆพอแต่คนโหด เก็บคูณมาเยอะก็จะเป็นอะไรก็ได้นะเป็น K เป็น J อะไรก็ว่าไปอะแบบโหดอยู่เหมือนกันนะถ้ามันเชื่อมดีๆอะ ตอนนี้ก็ส่งเกมไปก่อนนะมา 18,000 ตอนนี้เหลืออยู่ที่ 26,000 ก็ถือว่า ยังไม่ได้หวบเร็วเหมือนคลิปก่อนนะ ยังไปได้อยู่อะ น่าจะยาวๆแหละ ยาวๆนะคลิปนี้ ทุนเยอะนี่น่าจะกดยาวอยู่เหมือนกันคุณผู้ชม ถ้าขึ้นตอนนี้ดูแววมัน ถ้าขึ้น200ตอนนี้ไม่น่าได้คุณผู้ชมว่าดูจากลายแล้วแม่งแบบ ยังมีแต่ตัวแบบบางๆอยู่เลยอะ ยังไม่ค่อยหนักเท่าไหร่อะ ไม่ขอตัดสินใจขึ้นแล้วกัน จะดูวู่วามเกินไปต่อให้เราทุนมาเยอะมันก็หมดได้เหมือนกันคุณผู้ชม มีเขียวไหมโอ้ช่องแรกไม่ได้ว่ะ ไปต่อยาวๆฮะ ง่วงอีกแล้วว่ะเล่นเกมนี้ไม่ง่วงทุกทีเลย โอ้ย แต่ละดอกแม่ง 300-400 โอ้ ใครที่ผ่านไปผ่านมาฝากกดไลค์ด้วยนะคุณผู้ชมกด Subscribe ด้วยนะพูดคุยได้ใต้คอมเมนต์นะสำหรับช่องนี้ถ้าแตกคือมีแจกรางวัลนะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่และยังไม่รู้ว่ากิจกรรมนี้มันรับยังไงฮะย้ำอีกทีว่า ดูที่ใต้คลิปฮะคุณผู้ชม ว่าพี่เหมียวทำคลิปไว้แยกไว้แล้วใน description เนาะใครยังไม่รู้ก็สามารถเข้าไปดูได้ฮะ จะได้มาร่วมกิจกรรมกันนะมันง่ายๆฮะสำหรับช่องนี้คือแบบแจกง่ายๆแบบชิวๆฮะ ประมาณนั้นนะฝากไว้ด้วย 24,000ก็ถือว่ายังต้องไปต่ออีกสักหน่อยแล้วกันคุณผู้ชม เรายังไม่ได้ลดหัวมากขนาดนั้น เดี๋ยวถ้ามันไม่มาจริงๆเนี่ยก็ให้ซื้อแล้วกันคุณผู้ชม เบ็ดร้อยถ้าซื้อก็ 5,000 อยู่นะ เอาเรื่องอยู่เหมือนกันราคาแต่ว่า ถ้ามันไม่มาจริงๆอะนะ โอ้ปิง เงียบว่ะ เงียบจัดประหลัดบอก โอ้ ดอกยังถือว่าเบาอยู่เมื่อกี้เต็มกลางก็จริงนะแต่ว่า420โคตรเบาแล้วมีเคหรือเปล่า อยากจะต่อมากเลยคอมโบนี้น่าจะสวย เคเรียงซะดีเลยอะ จังหวะเมื่อกี้ก็คูณกำลังไหลดีเลยอะ เยโด โอ้เงียบนะ เงียบจัด หน้าเขียวมาก็จริงนะแต่360มันเฉยๆมากอะ หน้าทองโอ้ไม่ได้วายก็ไม่มีว่ะช่องแรก จัดเลยไหมล่ะ 25,000 นะตอนนี้เราลงทุนไปสัก 5,000 แล้วกัน มา กูไม่รอแล้วเพื่อน กูไปเลยดีกว่า อย่างน้อยซื้อเอาจริงๆนะ ถ้าไปเล่นไปซื้อมันยังมีโอกาสแตกมากกว่ากดนอกด้วยซ้ำคุณผู้ชม ว่าข้างในนี้มันเก็บคูณให้เราได้ตลอดไง ถ้ามีโอกาสสวยๆแล้วหน้าแดงมา 4,000 ดิ บอกแล้ว มาดิโอ้โหหน้าแดง 5,830 อย่าเพิ่งตื่นเต้นอะไรไปนะคุณผู้ชมยังไม่ได้ไปถึงไหนเท่าไหร่ รอดูว่าช่วงต่อไปนี้จะหนักหรือเปล่าวะแค่นั้นเอง เหลืออยู่4หมุนตอนนี้ภาวนาอย่าให้เกิด สิ่งที่เรียกว่าอาถรรพ์3หมุนนะ โอ้10แม่ง180แล้วมามีเจตรงนี้สวยอยู่มีวายเอาเรียบร้อยไง แบบนี้น่าจะหวานเจี๊ยบหรือเปล่า300เอ้ยไม่ใช่3,000ดิ3,150โอ้มองเห็นเป็น300ได้ไงวะ5530มากับคอมโบนี้แม่งเอาจัดเลยว่ะ โอ้แล้วไหลมาคูณ20เลยนะดอกสุดท้ายไม่ได้ไม่เป็นไรนะ เรามันเฟี้ยวอยู่แล้วคอมโบนี้ 12,000ว่ะ สักดอกแล้วกันคุณผู้ชม ชิวๆเลยอะ ตอนนี้คือเท่าทุนคุณผู้ชม ซื้อแล้วรู้สึกว่ามันมากว่าไง รอบที่แล้วนี่เราไม่ได้ซื้อนะ รอบนี้จัดซะหน่อย หมุนแม่งไม่มาสักทีมันใจร้อนไง1,000ไปกับคอมโบนี้ ยังเฉยๆเหลือ6หมุนยังไงอะ แต่คูณ10โอเคนะตอนเนี้ยอยู่ที่ว่าจะต่อคอมโบสวยๆให้หรือเปล่า โอ้ค่อนข้างดีฮะมี K มาโอ้โห 1,920 กับคอมโบเมื่อกี้นะ เอ้ยกับ K เมื่อกี้โอ้เอาเรื่องอยู่นะคอมโบนี้ออกมาที่ 2,070 เอาอยู่ได้อยู่ โอ้ยมีด้วยนะ มีด้วยว่ะแต่จะออกหรือเปล่าแค่นั้นเอง ลงหรือเปล่าเพื่อน โอ้ไม่มี เรียบร้อยเลยอ่ะ ไม่มาว่ะถ้าฟรีในฟรีน่าจะโหดจัดเลยอ่ะ สามารถปิดจ็อบได้เลยนะถ้ามายังไงอ่ะเพื่อน ผมไม่มีอีกแล้ว นะได้ลุ้นน่ะ แต่ช่องมันว่างๆมันเยอะซะเหลือเกินว่ะยังไงโอ้ไม่มีจริงๆว่ะ ยอม โอเคตอนนี้ออกมาที่ 3,710 ถือว่าเกลืออยู่เหมือนกันนะ ยาวๆแล้วกัน ถือว่ามีชัยกว่าว่ะซื้ออะ หมุนติ้วหมุนติ้ว ปิงเล็กน้อยครับฝนตกไปฮะ ขอไปด้วยถ้ามีจังหวะปิงฮะ ผมมีหน้าเขียวมีแดงมีหน้าฟ้า 2,280 กับเมื่อกี้โอ้ดอกเมื่อกี้เอาเรื่องอยู่นะ มาดูว่าวันนี้จะบวก ได้เท่าไหร่คุณผู้ชม ตอนนี้ยังทรงๆอยู่นะดูจาก Cash Wallet ดูทุนตอนนี้คือ 2,900 เอ้ย 29,000 คุณผู้ชม ยังไม่ได้ไปถึงไหนเลยนะ กำไรถ้าตกก็ 2,000 แม่ง ไม่ค่อย ดีเท่าไหร่อ่ะต้องไปต่ออยู่แล้วอ่ะ ก็สวยนะมีเจป่ะ จำเลยแล้ววายมาแบบนี้เน้นๆ โอ้โห 3,000 กว่าเมื่อกี้เอาเรื่องอยู่ ดูอัพ ดูอัพไหมละมึง มาเหอะกูขอจริงถ้ามานี่คือปิดจ็อบได้เลยหรือเปล่าโอ้โหไม่ให้จริงๆนะ โอ้ ปวดคอเลยกู 12,000เอาจัดนะมาดิ หน้าฟ้า 2,640 เมื่อกี้ว่ะ โอ้ ทำเป็นเล่นไป เนี่ยซื้อแม่ง ได้กว่าบอกแล้วใครเอาทุนมาเยอะแม่งแบบยังไงมันก็ได้กว่าเว้ย กดเนี่ยมันแบบบั่นทอนชีวิตไปวันๆคุณผู้ชมกดแม่งแบบต้องมาลุ้นเยอะอะ ซื้อแม่งเลย ตอนนี้ขึ้นมา 40,000 คุณผู้ชม มันก็ว่ากำไรแค่10,000 กว่าเองตอนนี้ถ้าไม้นี่เกลือ ได้แค่10,000 กว่า โอ้มีเคเป็นวายมาอย่างดีแล้วมีหน้าเขียวไง 1,560 ไป เอาจัดอยู่ 2220โอ้โหเลขยังสวยอะ แจกตามระเบียบแน่นอนว่ะคลิปนี้ โอ้โหหน้าเขียวมึงจะมาบ่อยอะไรขนาดนั้นเพื่อนแล้วมีเคมาเป็นวายตรงนี้อะ โอ้ไม่ไหลต่อนะ แล้วเราขึ้นมาถึงคูณ14นะเลย4หมุนคุณผู้ชม ลุ้นได้เลยอะ ภาวนาอย่างเดียวขอแบบเต็มกราฟพอจะอะไรก็ได้จะ10ตัวอักษรอะไรก็ได้ ขอสวยๆเลยอะ ดอกสุดท้ายเพื่อน เป็นหน้าเขียวว่ะ ไม่เป็นไรอะ อันนี้ก็บุญละ โอ้คอมโบนี้ เอ้ยออกมาที่ 6,000 เองเหรอวะ เบาอยู่นะ อีกสักหน่อยไหมล่ะ เอาแบบทำตามความฝันหน่อยไหมล่ะคุณผู้ชม เบ็ด400 10หมุนไป ทำตามความฝันแล้วกัน แตะแสนได้อีกครั้งหนึ่งหรือเปล่า ถ้าไม่ได้ไม่เป็นไรนะ อย่าเอาพอประมาณแล้วกัน เดี๋ยวมันจะไม่กำไรคุณผู้ชม หน้าทองมา 2,400 ในเรื่องอยู่ เอาไงอ่ะ อีกสักหน่อยแล้วกัน อันนี้คือช็อตเสี่ยงสุดท้ายแล้วคุณผู้ชมถ้าไม่ได้ก็ พอแค่นี้แล้วกัน แต่อีกสักพัก เอาสักเท่าไหร่ดีวะกำไร มา 28,000 อีกสักหน่อยแล้วกัน ลุ้นอยู่นะเนี่ย 28,000กู bet 400แม่งจะทำพิษหรือเปล่าวะ เอา ก็จะเป็นชุดสุดท้ายแล้วนะเมื่อกี้กลับกลายเป็นว่า ฟรีเกมมาว่ะ เมื่อกี้กำลังนั่งคิดอยู่ว่าจะกลับเท่าไหร่ดีคุณผู้ชม แม่งมาเฉยเลยว่ะ แบบนี้เขา bet 400น่าจะมีแสนแล้วแหละกูว่า น่าจะมีแสนแล้วแหละ หน้าแดงมา 4,000 โอ้โหแค่3ตัวเองนะ คอมโบนี้น่าจะปิดจ็อบเลยอ่ะ ถึงแสนปะเพื่อนหน้าม่วงมาดิ โอ้ 14K โอ้โห 14,000จบเลยอ่ะ ไม่เป็นไรไม่ถึงแสนไม่ว่ากันเพื่อน มา 28,000กับที่ 60,000 นะ เอาจัด แจกตามระเบียบนะคุณผู้ชมก็ย้ำกันอีกทีว่าใครที่ยังไม่รู้ก็สามารถดูใต้คลิปได้สำหรับการรับรางวัลนะจ๊ะใครที่ยังไม่รู้เนาะประมาณนี้แล้วกัน ออกมาที่ 25,000 คุณผู้ชม สำหรับเบส400เอาจัดเลย ประมาณนี้คลิปนี้ถ้าชอบฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยคุณผู้ชมพูดคุยได้ใต้คอมเมนต์ใครที่รับรางวัลไปแล้ว ได้ เล่นแตกก็สามารถ <laughs> เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ฮะประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้เอาจัดอยู่นะ เน้นๆเลยอ่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้พี่เหมียวขอตัวลาไปแล้วฮะบ๊ายบายฮะ